สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าทุกคนครับ มาอัปเดตข่าวสารทีมรักเราในรอบวันกันครับ อย่างที่บอกไปช่วงนี้ข่าวสารอาจจะน้อยไปสักนิดนึง แต่ก็ยังมีพอมาให้อัปเดตอยู่บ้างครับ เมื่อเช้าที่ผ่านมามีแข้งเรือใบเรารับใช้ทีมชาติด้วยนั่นก็คือแซค สเตเฟนครับ ลงช่วยทีมชาติอเมริกาเอาชนะปานามาไปได้5-1 เกมนี้ลงเป็นตัวจริงเลยสำหรับแซค สเตเฟนปัจจุบันอเมริกาอยู่อันดับ 2 ของโซนคอนคาเคฟครับ มีอยู่ 25 คะแนน ตามหลังจ่าฝูงอย่างแคนาดาอยู่ 3 คะแนนครับ แล้วก็มีแต้มเท่าเม็กซิโก โอกาสไปเล่นฟุตบอลโลกก็ค่อนข้างสดใสอยู่แล้วครับสำหรับอเมริกา ก็จะมีเรื่องสัญญาใหม่ของโรดรี้เลยครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยพูดไปแล้ว อันนั้นเป็นเทเลกราฟรายงานครับว่าเรือใบเราเนี่ยพิจารณาจะเสนอสัญญาใหม่ให้กับโรดรี้และล่าสุดก็เพิ่มความน่าเชื่อถือไปอีกเป็นทาง เดลลี่ เมล ครับ ที่รายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยกำลังเดินหน้าในเรื่องนี้อย่างจริงจังครับ โรดรี้เป็นหนึ่งในแข้งแกนหลักของเป๊ป กวาดิโอล่าตั้งแต่ย้ายจากแอตเลติโกมาดริดมาเมื่อปี 2019 เลย ซึ่งตามรายงานเนี่ยก็เผยว่าเป๊ป กวาดิโอล่าต้องการให้สโมสรต่อสัญญากับโรดรี้ออกไปอีกครับ สัญญาเดิมของโรดรี้จะมีจนถึงปี 2024 แต่ทางเรือใบเราพร้อมเสนอสัญญาฉบับใหม่ไปจนถึงปี 2026 ครับ และก็จะเพิ่มค่าเหนื่อยด้วยจากเดิมเนี่ยรับอยู่ 70,000 ปอนด์ ถือว่าเป็นแข้งที่รับค่าเหนื่อยในเรทที่ไม่สูงมากของเรือใบแล้วนะ ก็คือจะเพิ่มให้ไปเป็น 125,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ โดย เดลลี่ เมล เนี่ยเชื่อว่าโรดรี้พร้อมตอบตกลงสัญญาใหม่ที่สโมสรเสนอให้ เนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยมีความสุขอยู่ภายใต้การเล่นให้กับเรือใบสีฟ้าของเป๊ป กวาดิโอล่าครับ ส่วนเรื่องของในดีลฮาแลนด์เนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้มันซับซ้อนครับ มันอาจจะเป็นกลไกของทางเอเย่นเขาอย่างไลโอล่าก็ได้ ที่ว่าทีมนู้นสนใจทีมแมนซิตี้ไม่มีโอกาสได้แล้ว มาดริดเต็ง เดี๋ยวก็มีข่าวว่าตัวเต็งคือแมนซิตี้เราคือข่าวเนี่ยมันพัวพันไปหมดเลยครับ ผมว่ามันเป็นกลไกที่จะทำให้ค่าตัวหรือค่าส่วนต่างอะไรเนี่ยมันมากขึ้น ยังไงแล้วเรื่องของฮาแลนด์เนี่ยรอบทสรุปแล้วกันครับ คิดไปคิดมาจริงๆผมแอบเริ่มเสียดายแล้วนะสำหรับค่าเหนื่อยที่ถ้าต้องให้จริงๆ 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยมันดูเยอะมากๆเลยอะณตอนนี้คือได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเลยครับ ปล่อยให้ข่าวมันเป็นไปและสุดท้ายซัมเมอร์เนี้ยรู้กันครับว่าฮาแลนด์จะไปลงเอยที่ไหน และนี่คือทั้งหมดที่เรามาฝากกันในวันนี้ครับ สุดท้ายนี้ใครอยากร่วมสนุกกีฬา ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ กดไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ หรืออีกวิธีหนึ่งง่ายๆเลย อันนี้แอดไลน์ไปได้ครับ @alpha88info ครับ ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ